มื้อวานที่ผ่านมาเฮาก็สิเห็นกระแสเกี่ยวกับผู้ติดตามของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วกะทางร้านตัดชุดร้านหนึ่ง ซึ่งมีประเด็นกันขึ้นมา ซึ่งก็ถือว่าทางครูหมอนอิงก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเจ้าของร้าน แล้วก็เกิดเป็นการว่าการถกเถียงกัน ซึ่งทางเพจหมอลำสตอรี่ก็ได้นำเอาเรื่องนี้ออกมาโพสต์บนเพจเฟซบุ๊กของเจ้าของ ดราม่าตัดชุดอุ๋งอิ๋ง ผู้ติดตามเดือด น้องยังไม่อนุญาตให้ลง มีสิทธิ์ไม่เปิดเพราะใช้เงินจ้าง ร้านโต้กลับแรงสนั่น เรียกได้ว่าเป็นกระแสดราม่าร้อนระอุสำหรับร้านตัดชุดหมอลำชื่อดังและผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง ล่าสุดโผล่เข้าไปคอมเมนต์เดือดร้านตัดชุด ซึ่งน่าจะเป็นชุดที่กำลังสั่งตัดใหม่ ซึ่งคอมเมนต์ประมาณว่าน้องยังไม่อนุญาตให้ลงเลยนะคะ และมี FC เข้ามาตอบเม้นต์กลับแบบเดือด โดยประโยคที่พีคผู้ติดตามน้องเข้ามาตอบกลับว่า แค่ยังไม่ให้ลงไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้ลงเลยค่ะ แค่อย่าเพิ่งเปิดเผย น้องใช้เงินจ้างตัด อยากให้ใส่ก่อนค่อยเปิดแบบชุดก่อนค่ะ เป็นสิทธิของเจ้าของเงินค่าจ้างเช่นกันจ้า ศิลปินหลายๆ ท่านที่เปิดเผยชุดแบบในวันที่ตัวเองใส่ออกงานก็มีเยอะค่ะ หลังจากนั้นพี่น้องทางร้านเพิ่นก็ออกมาตอบกลับ ออกมาโต้กลับ คือถ้าน้องมาบอกเองจะลบค่ะ อีกอย่างไม่ใช่แฟนคลับมาตัดเซอร์ไพรส์แบบนี้เราก็ไม่ลงค่ะ เราก็เป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆ นะคะ ถูกค่ะ เป็นสิทธิของเจ้าของเงิน เข้าใจตรงกันนะคะ ซึ่งนี่ล่ะ เหมือนกับว่าทางร้านเขามาตอบกลับว่ามันคันเป็นเงินของเขา เป็นสิทธิ์ของเขา เขาก็สิเข้าใจ ซึ่งคนที่ไปเม้น คนที่ไปคอมเมนต์ในเพจของทางร้านตัดชุด เป็นครูหมอนอิง ทางร้านก็เลยเหมือนทำเฉย แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียง พูดด้วยข้อความออกมาเป็นแบบนั้น มันเลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา ซึ่งก็มีคนเข้าไปถกเถียงกันเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงสำหรับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง รวมไปถึงครูหมอนอิงก็ได้รับผลกระทบจากครั้งนี้เหมือนกัน เหมือนมีคนเข้าข้าง เหมือนมีคนเห็นใจทางร้าน ก็ต่างฝ่ายต่างคิดกันไป ซึ่งเรื่องราวนี้ทางเพจหมอลำสตอรี่เพิ่นได้เอามาโพสต์ลง กะถือว่าได้เจอ FC กลุ่มหนึ่ง ได้เจอ FC กลุ่มหนึ่งของทางน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งบ่พอใจแฮง บ่พอใจที่ทางเพจหมอลำสตอรี่ได้เอาเรื่องราวข่าวสารนี้มาลง ซึ่งเพิ่นบอกว่าทางเพจเนี่ยคือบ่หาเรื่องดีๆ หาแนวดีๆ แนวคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งมาลงแหน่ เป็นหยังเพจหมอลำสตอรี่คือต้องเอาดราม่า เอากระแสต่างๆที่เกิดขึ้นมาลงมาขยี้ ซึ่งทางเพจหมอลำสตอรี่เพิ่นก็บอกเลยว่าเพิ่นบ่ได้มีอิหยังที่ส่วนตัวของทางเพจหมอลำสตอรี่บ่มีอิหยังที่ผิดใจกันกับน้อง น้องเองก็เป็นเด็กน้อยที่น่ารัก สู้งาน ทำงานเลี้ยงดูครอบครัว FC แฟนคลับสิด่าสิว่าจั่งใดก็ตาม น้องกะยิ้ม น้องกะสู้ ถือว่าเป็นคนที่มีมารยาท เป็นคนที่แบบมีน้ำใจดี บ่ผิดบ่ว่ากันกับผู้ใด ทางเพจ ทางแอดมินของหมอลำสตอรี่เอง เพิ่นก็บ่ได้มีเรื่องราวอิหยัง เรื่องดีๆ เรื่องประสบความสำเร็จต่างๆ ทางเพจหมอลำสตอรี่เพิ่นก็เอาเรื่องราวหมู่นั้นมาลงอยู่แล้ว เอาเรื่องราวหมู่นั้นมาเผยแพร่อยู่แล้ว แค่เรื่องนี้มันมีประเด็น มันมีคนสนใจมากขึ้น ทางเพจหมอลำสตอรี่เองก็เลยได้เอาเรื่องนี้ออกมาเผยแพร่ต่อ ถ้ามันบ่มีเรื่อง บ่มีเหตุ บ่มีที่ไปที่มา ทางเพจเพิ่นก็บ่สามารถนำเอาเรื่องราวหมู่นี้ออกมาเผยแพร่ได้ แม่นบ่คั่น มันมีที่ไปที่มาก่อน มันมีแหล่งข้อมูล เพิ่นก็เอาออกมาตามความเป็นจริง ตามที่ได้เห็น ทุกๆคนก็ได้เห็นอยู่แล้ว ทางเพจของร้านค้าหรือทางของเพจ ทางเฟซบุ๊กของครูหมอนอิงเอง พี่น้อง FC แฟนคลับก็ได้เห็นอยู่แล้วว่ามันเกิดเรื่องราวอีหยังขึ้น เพิ่นเอาออกมาโพสต์แบบนี้ก็บ่อยากให้มันเป็นปัญหา ก็บ่อยากให้แบบว่า FC เข้ามาว่า เข้ามาด่าทางเพจหมอลำสตอรี่ เพราะว่าถ้าผู้ใดที่เป็น FC หรือว่าเป็นคนติดตามของเพจหมอลำสตอรี่สิรู้เลยว่า เพิ่นนำเรื่องราวของวงการหมอร้องหมอลำแต่ละคนที่มีกระแส ทุกคนที่มีเรื่องราวข่าวสารที่มี FC แฟนคลับติดตาม เพิ่นก็นำออกมาเผยแพร่ นำคลิป นำภาพ ข้อความต่างๆ แสดงความยินดี น้องอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัล ศิลปินคนนั้นได้เข้ารับรางวัล ได้รางวัลอีหยังมาแหน่ หรือรวมไปถึงมีข่าวเป็นดราม่าเป็นหยังขึ้นมา เพิ่นก็เอาออกมาเผยแพร่เพื่อเหมือนกับสำนักอื่นๆ สำนักข่าวอื่นๆ เมื่อมีอีหยังที่มีกระแส มีคนสนใจ เขาก็ย่อมที่สินำเอาเรื่องราวนั้นออกมาให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้รับชมรับฟังกัน ก็ฝากถึง FC กลุ่มนั้น FC กลุ่มที่ทักเข้ามาว่า เข้ามาด่าให้ทางเพจหมอลำสตอรี่ ก็อยากให้เห็นใจเพิ่นแหน่ ทุกคนเพิ่นก็ทำมาหากิน อันใดมีกระแส อันใดมีคนสนใจ เขาก็หยิบยกเรื่องนั้นขึ้นมา หยิบยกเรื่องนั้น เอามาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังกัน มันก็เหมือนกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งกำลังมีกระแสวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังดัง หมู่คนจัดหมอลำต่างๆก็อยากได้คิวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อสิเอาไปเป็นจุดขายเอาไปเป็นจุดที่แบบว่าจ้างไปแล้วเฮามีศิลปินโตดังมีวงหมอลำระดับต้นๆของประเทศไปทำการปิดวิกไปทำการขายบัตรจองตั๋วเพื่อสิเข้าไปเบิ่งการแสดง เขาก็สิได้รายได้หลายขึ้นมันเป็นการตลาดชนิดหนึ่งเมื่อผู้ใดก็ตามที่กำลังมีกระแสทุกๆคนก็ล้วนแล้วแต่สิเข้าหาเพื่อแสวงหารายได้ให้เจ้าของมันบ่แม่นว่าผู้ใดดอกครับเป็นเกือบทุกๆคนในวงการนี้คนใดกำลังมีกระแสคนใดกำลังมีคนติดตามหลายนี่บอกเลยว่านายทุนต่างๆพร้อมที่สิเข้าหาพร้อมที่สิแบบ support ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นคิวงานชุดหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงการเฮ็ดเพลงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ออกมานายทุนต่างๆเพิ่นมองเห็นแล้วว่าเด็กน้อยคนนี้มีอนาคตเด็กน้อยคนนี้มีกระแสแล้วก็สิดังขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีคนติดตามมีคนมาให้กำลังใจเรื่อยๆเขาก็อยากสิลงทุนอยากที่สิแบบว่าจ้างหรือว่าติดต่อเข้ามาบางคนก็จ้างไปทำการแสดงหมอลำบางคนก็ติดต่อมาให้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นตัวแทนเป็นพรีเซนเตอร์รีวิวผลิตภัณฑ์รีวิวสินค้าขายสินค้าให้มันเพื่อสิเป็นการตลาดกระตุ้นแรงจูงใจเพื่อสิให้ FC คนที่รู้จักศิลปินคนนี้เข้าไปเบิ่งแล้วถ้าสมมุติว่าชื่นชอบในสินค้าชื่นชอบในผลิตภัณฑ์เขาก็สิได้สั่งซื้อกันมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมก็อยากให้เสพข่าวแล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยความแบบว่าใจเขาใจเราสิเว้าสิจาอิหยังก็คิดให้มันหลายกว่านี้นะครับ